สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลซุปเปอร์เนมครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ 11 เมษายน ปี 2568 ครับนี่จะมีอยู่ 4 คู่ 4 มุมนะครับสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นรายการสเปนครับบาเลนเซียพบกับเซบียาครับเวลาตี 2ตรงครับเมื่อครับเป็นบุนเดสกาเยอรมันครับโวล์ฟบวกพบกับเอเบเรซิฟครับเวลาตี 1ครึ่งครับเมื่อครับเป็นเซตารีครับอูดิเช่พบกับเอซีมิลานครับเวลาตี 1:15 ทีครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับล็องพบกับแรงครับเวลาตี 1:15 ทีครับ
โอเคครับ ขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball7m ครับ สามารถดูวิเคราะห์ดูดวง ดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับ หากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล 7M ด้วยนะครับผม ไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม
ส่วนคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับระหว่างบาเลนเซียพบกับเซบียาครับลาลิกาสเปนสนามเมตายาเจ้าถิ่นไอ้ค้างคาวบาเลนเซียอันดับที่ 15 ของตารางอยู่ในช่วงฟอร์มดีไม่แพ้ใครมา 5 เกมติดแล้วครับต้องการ3คะแนนเพื่อขยับอันดับหนีโซนท้ายตารางต่อไปเปิดบ้านรับกันไปเยือนเซบียาทีมอันดับที่ 12 ฟอร์มกำลังแย่กับแพ้มา3นัดรวดต้องการแต้มเพื่อหยุดสถิติอันเลวร้ายรักษาอันดับในลีกต่อไปครับผลจากการรับเจอกันล่าสุดทั้ง2ทีมพบกันในเดือนมกราคมปี 25 ครับเซบียาเปิดบ้านเสมอบาเลนเซียไป1-1ครับภาพรวม 5 เกมหลังสุดถือว่าสูสีครับบาเลนเซียชนะ 1 เซบียาชนะ 1 และเสมอกันไป 3 ครั้งครับชาติทางฝั่งบาเลนเซียครับการ์ลอส กาเบรันครับกุนซือของบาเลนเซียเกมนี้ได้ตัวของดิมิทรี ฟูกิเย่โคเชกายารุยลิโกคาครับมาหากหมายถึงรูอิสวิโอจาจากข้อมูลที่ให้มาพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกครับแต่จะไม่มีตัวของเทอรี่กอเรียกับที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดคาดว่าจะหมด 5-4-1 ครับประกอบไปด้วยกาเบกูเอล่าเอนโซบเรเนเซ่คุมแดนกลางแนวรุกจะวางเดียโกโรเปชอันเดสอัลเมดารุยโอริจาอาจจะเป็นผู้เล่นคนอื่นครับขึ้นอยู่กับแท็กติกสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างอุมาซาดิกและสองเกมวันนี้ครับสวัสดีฝั่งเซบียาครับฟรานซิสโกคาเบียกราเซียเปเมตาครับกุนซือของเทรนเซบียาครับยังไม่มีตัวของตองกีเนียนซูอันเดสเปโรซาที่บาดเจ็บอยู่ครับต้องรอเช็คความฟิตของรูเบนวากัสกับอากออดัมที่พลาดลงสนามครับทั้งหมดเข้าว่าจะหมด4-3-3ครับประกอบไปด้วยอัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกาลูเซียงอากุเมคิบิวโซโดดี้ลูคิบาฮิโอไอแซคโรเมโรเซเดล่าเกครับและสองเกมวันนี้ครับฟอร์สนะครับเป็นเซียนอันดับที่15เกมล่าสุดสร้างเซอร์ไพรส์ชนะเรอัลมาดริด2-1ครับฟอร์มของเกมหลังสุดในลีกชนะ3เสมอ2แพ้1ผลงานยอดเยี่ยมครับไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อแล้วครับเซบียาอันดับที่12ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้แอตเลติโกมาดริด1-2ฟอร์ม6นัดหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้3ฟอร์มน่าเป็นห่วงครับไม่ชนะใครมา3เกมติดแล้วครับแพ้ทั้ง3เกมเลยครับในกรณีครับบาเลนเซียกำลังอยู่ในฟอร์มคึกคักสุดขีดเลยครับหลังบุกไปถล่มยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดได้ครับในเกมล่าสุดการได้เล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลยิ่งเพิ่มความได้เปรียบและต้องการสานต่อฟอร์มอันยอดเยี่ยมเพื่อเก็บแต้มหนีโซนอันตรายต่อไป key man หลักอย่างอูมาซาดิกครับในสร้างความอันตรายให้แนวรับทีมเยือนได้ขณะที่เซบีย่ากำลังเสียขวัญหลังแพ้มา3นัดติดแม้คุณภาพทีมผู้เล่นจะดีครับแต่โรดี้ลูเคเบกิโอเกมรับดูมีปัญหาเสียตัวง่ายครับเกมนี้บาเลนเซียได้เปรียบทั้งฟอร์มการเล่นและความมั่นใจน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลมากกว่าสร้างโอกาสได้มากกว่าครับส่วนถ้ากับบาเลนเซียชนะเซบีย่า1-0ครับฟันธงครับต่อบาเลนเซียครับพูดมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างโวล์ฟบวกพบกับเอเบเรสิบครับบุนเดสลีกาเยอรมันหมาป่าเมืองเบียร์โวล์ฟบวกทีมอันดับที่ 12 ของตารางเปิดสนาม Volkswagen Arena รับการมาเยือนของกระทิงแดงเอเดไลซิบครับทีมอันดับที่ 5 ของเจ้าบ้านเปิดอันดับที่ 5 เจ้าบ้านวอล์ฟบวกกำอยู่ในฟอร์มย่ำแย่ครับแพ้มา 3 เกมรวดติดเลยครับในลีกยิงประตูไม่ได้เลยครับต้องการแต้มอย่างยิ่งเพื่อหยุดสถิติอันเลวร้ายของตัวเองส่วนเอเวอเรสต์เพิ่งกลับมาชนะในเกมล่าสุดต้องการสานต่อผลงานเพื่อลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปครับเจอกันเลยครับทั้งสองทีมเจอกันในศึกเอฟเดฟเฟโพคาลครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 25 เอเวอเรสต์เปิดบ้านเฉือนชนะโวล์ฟบวกไปได้1-0ครับหากดูภาพรวมเจอกัน6นัดหลังสุดรวมทุกรายการถือว่าสูสีครับโดยต่างฝ่ายต่างเก็บชนะไปได้ฝั่งละ 3 ครั้งครับซ้ายที่ทางฝั่งโวล์ฟบวกครับลาฟฮาเซนูเทลครับกุนซือของโวล์ฟบวกกำลังเจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บโดยเฉพาะในแนวรับที่ไม่มีเซบาสเตียนเบอร์นาลคอนสแตนตินอสลูเรียคาริสมาทิสแองเจลี่รวมไปถึงมาเตียสวานเบิร์กลอฟโลเมเยอร์ในแดนกลางแล้วก็บาตอฟเบียเรกองหน้าคาว่าต้องปรับทัพโดยใช้ดาวิดโอโรกูลยืนคู่กับยานิกกราฮาร์ดในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่จำเป็นครับคาว่าจะมาหมดจำมันระบบ3-4-2-1ครับประกอบไปด้วยอันเตอร์ฟรังส์กับมาชิมิเรียนอาโนแนวรุกจะวางตัวของโยนัสวินพลาติกวิลเมอร์สร้างสรรค์เกมอยู่หลังกองหน้าตัวเป้าอย่างโมฮัมเหม็ดบัวอามูล่าครับและสองเกมนี้ครับซาที่นำฝั่งเอเบเรซิฟครับโซเลฟเฮดโค้ชของเอเบเรซิฟเพิ่งพาทีมปลดล็อกชนะมาได้ในเกมล่าสุดครับนั่นคือผู้เล่นจากเกมเดิมเป็นหลักเช่นวิตัวของเบนยามินเฮนริกอาซานเวลาโอโกอันโตนิโอนูซาซาเวอร์ชาลาเกอร์ครับที่บาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจำนวน4-2ครับประกอบไปด้วยลิเดลบากูทำเกมเส้นฝั่งขวาครับส่วนอาตูเฟมิเลนคุมเกมร่วมกับนิโคลัสซาวอลโดยมีชาบี้ชิมอนครับผมทำเกมรุกฝั่งซ้ายคู่กองหน้าจะเป็นเบนยามินเชสโกกับรูอิสโอเปนด้าและ2เกมวันนี้ครับฟอร์ซนครับโบบวอันดับที่12ครับเกมสุดบุกไปแพ้ยูเนียนเบอร์ลิน2-1ฟอร์ม6เกมลงสุดชนะ1เสมอ2แพ้3แพ้ติดต่อกัน3เกมติดยิงประตูไม่ได้เลยครับ3เกมดังกล่าวเอเบเรซิอันดับที่5ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะออฟเฟนไฮม์3-1ครับฟอร์ม6เกมลงสุดชนะ2เสมอ2แพ้2เสียประตูมา2เกมติดแล้วครับไม่ชนะใครมา7เกมติดต่อกันนั่นก็ในครับโฟบวกต้องการคะแนนอย่างยิ่งเพื่อหยุดผลงานอันเลวร้ายของตัวเองครับแม้ว่าจะเล่นในบ้านแต่ฟอร์มในรังก็ไม่ค่อยดีครับแถมเกมรุกฝืดสนิทยิงใครไม่ได้3เกมติดปัญหาแนวรับยิ่งบาดเจ็บเยอะทำให้สถานการณ์แย่ๆลงไปอีกครับอีกขณะที่เอเบเรซิฟกำลังมั่นใจหลังชัยชนะล่าสุดแม้เกมเยือนจะเป็นปัญหาหลักแต่คุณภาพทีมผู้เล่นโดยรวมแล้วก็ดูดีกว่าครับโดยมีคู่หอกอันตรายอย่างโอเปนด้ากับเชสโกที่เป็นตัวทีเด็ดเกมนี้คาดว่าไลซิฟเนี่ยดูมีทรงบอลและขุมกำลังที่ดีกว่าน่าจะอาศัยจังหวะเข้าทำเกมจากความผิดพลาดของเจ้าบ้านที่กำลังเป๋ครับสกอร์แรกครับวอฟบวกแพ้เอเบเรซิฟ1-2ครับฟันธงครับลองวางเอเบเรซิฟครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเซอาตารีครับระหว่างอูดิเช่พบกับเอซีมิลานครับเซอาตารีนัดนี้เจ้าบ้านเนี่ยมาลายน้อยอูดิเช่อันดับที่11ของตารางกำอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แพ้มา3นัดติดแล้วครับต้องการคะแนนเพื่อหยุดสถิติอันเลวร้ายขยับหนีโซนกลางตารางครับเปิดบ้านและกำเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานอันดับที่9ฟอร์มก็ไม่แน่นอนไม่ชนะกันมา2นัดติดต้องการชนะเพื่อทำอันดับขึ้นไปเกาะกลุ่มบนตารางครับผลการเจอกันนะครับเที่ยวสุดทั้ง2ทีมเจอกันเมื่อเดือนตุลาคมปี24ครับเอซีมิลานเปิดบ้านเฉือนชนะอูดิเช่ไป1-0ครับหากดูภาพรวม5เกมหลังสุดค่อนข้างสูสีครับเอซีมิลานชนะไป3วิเชชนะไป2ครับเซตฝั่งอูดิเช่ครับคอสตาลูเซนกุนซือของอูดิเช่เกมนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆครับอย่างอเรนโดชันเจสโฟริยงโตแวงคินันเดวิสลาสวานซาวาซูริมานไอแซคตูเล่แล้วก็จอแดนเซมูล่าครับไม่มีผู้เล่นติดโทษแบนทั้งหมดเขาจะหมด4-2ครับประกอบไปด้วยอาร์เธอร์อัตตาซาดิลอปริชเยสเปอร์คลาสตอมยอร์เกนเอเกเรคัมผู้กองหน้าเป็น ลอเรนโช ลูกาจับคู่กับอีเก้บราโวและ2เกมวันนี้ครับไซเตียฝ่ายเอซีมิลานครับเปาโลเซจิโอกุนซือของเอซีมิลานยังคงไม่มีสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นบาดเจ็บอย่างรูเบนออฟตาชิกเอเมอร์สันไครวอลเกอร์แล้วก็อาเร็กคิมิเนสพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือกครับคาดว่าทั้งหมดจะมา4-2-3-1ครับประกอบไปด้วยยูนุสมุนซาคู่กับยูซุฟโฟฟาน่าและจะวางคริสเตียนปูริชิตทิจานี่ไรเดอร์สลาเฟลเรอัลและใช้แทมมี่อับราฮัมเป็นกองหน้าตัวบอลและ2เกมวันนี้ครับพอส่วนกับอูดิเนเช่อันดับที่11เกมล่าสุดบุกไปแพ้เจนัว1-0ครับฟอร์มของเกมลงสู่ชนะ2เสมอ1แพ้3แพ้3เกมติดแล้วครับไม่ชนะมา4เกมติดเอซีมิลานที่9ครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอฟิออเรนติน่า2-2ครับฟอร์มของเกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้3ไม่ชนะมา2เกมติดในลีกแล้วครับภาพรวมแล้วอันตรายครับยิงประตูต่อเนื่อง11เกมติดในเกมนี้ครับอูดิเนเช่กำลังเสียความมั่นใจอย่างหนักหลังแพ้มา3เกมรวดแม้จะเล่นในบ้านแต่เจองานหนักการรับมือกับเอซีมิลานแม้ฟอร์มจะไม่สม่ำเสมอแต่มีปัญหาเกมรับที่เสียประตูง่ายเกมรุกพวกเขาก็คืออันตรายครับผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนำโดยราฟาเอล เลอา เคสเซโบริชิตเจ้าบ้านเนี่ยต้องฝากความหวังไว้ที่โรเลนโชลูกาในแดนหน้าเกมนี้เขาว่าเอซีมิลานเนี่ยคุณภาพทีมรุกดีกว่าน่าจะพยายามเปิดเกมรุกเข้าใส่ขณะที่อูดิเนเช่เน้นเกมรัดกุมรอจังหวะสวนกลับแต่ปัญหาฟอร์มการเล่นและเกมรุกฝืดเคืองเจ้าบ้านเชื่อว่าเกมเยือนมีโอกาสบุกเสมอเก็บ3แต้มไปได้ครับสกอร์นะครับอูดิเนเช่แพ้เอซีมิลาน1-2ครับฟันธงครับต่อเอซีมิลานครับส่วนคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างรองพบกับแรงครับลีกเอิงฝรั่งเศสน่าสนใจรองทีมอันที่9ของตารางเปิดสนามสตาร์ทโบราณเดเลลิสรับการมาเยือนของแรงทีมอันที่16เจ้าบ้านรองต้องการ3คะแนนเพื่อรักษาโมเมนตัมและลุ้นพื้นที่บอลฟุตบอลยุโรปครับขณะที่แรงครับกำลังหนีโซนตกชั้นอย่างหนักต้องการทุกคะแนนเพื่อความอยู่รอดครับเจอกันทั้งสองทีมเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปี24ครับซึ่งรองบุกไปเอาชนะแรงได้ถึง2-0ซึ่งการเจอกัน6เกมลงสุดทุกรายการรองทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับโดยเป็นฝ่ายชนะ4เกมเสมอ2เกมไม่แพ้กับแรงเลยในช่วงเวลาดังกล่าวครับและที่ฝั่งรองครับวิลสเตลกุซือของรองเนี่ยจะหมดเสียงานของนิวเอลอานาวีครับกองกลางตัวรับที่ติดโทษแบนผู้เล่นบาดเจ็บประกอบไปด้วยเดนิสแพทริกเรมี่ราโบรัสการีจอนเนอร์ซาเวสเชเลมี่อักโบนิโฟลูเบนอากิล่าเจ็บล่าสุดมีข่าวดีคือโจนาธานกราดี้กองหลังกลับมาเป็นตัวเลือกครับครับว่าจะมาในระบบ3-4-1-2ครับประกอบไปด้วยแอนดี้ดียูฟอันเดรสทอมัสันอังเจโรฟลูกินีก่อนหน้าจะเป็นเวรี่แซสโกดูอึนกุยาเปรูและ2เกมวันนี้ครับซาดินฝั่งแหลงกับซองเดียวาร่าครับกุนซือของแหลงครับเจอปัญหาผู้เล่นหายไปหลายตัวเลยครับโดยจะไม่มีตัวของเซนดิเป้ที่ติดโทษแบนจากการโดนไล่ออกจากเกมล่าสุดครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บจะมีเรดาดาคาร่าโมฮัมเหม็ดดารามียายาโฟฟาน่าโจเซฟโอคุมูแอนดูโอโมบามิเลเล่ฮาบี้เดียร่ามอเชสไซนดิยงแล้วก็เกวมิโซกีวัตตาร่าครับเขาว่าทั้งหมดจำนวน4-2-3-1ครับประกอบไปด้วยวารองแตงอารองกาน่าเอดูอาโดคู่กับอามาดูโคเน่ครับประสานงานกับจุนยะอิโตะเชตะนากามุระตรงกลางจะวางหอมมามาดูเคียดอนทางซ้ายจะมีฮาฟิฟอิบราฮิมและสองเกมวันนี้ครับฟอสส่วนกับรองอันดับที่9เกมล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะแชงเตียนไป1-0ครับฟอร์มของเกมหลังสุดชนะ3เสมอ0แพ้3ถือว่ากลับมาเก็บแต้มได้มากขึ้นแล้วครับและงานที่สมองครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับสตาร์บู0-1ครับฟอร์มของเกมล่าสุดชนะ1เสมอ1แพ้4ผลงานย่ำแย่ต่อเนื่องไม่ชนะมาแค่9เกมติดแล้วครับหลังสุดได้แพ้ไปถึง7เกมเกมรับเสียประตูง่ายครับแพ้เสีย9เกมจาก10เกมหลังสุดโดยเกมเยือนในอาการหนักไม่ชนะใครในลีกมา7เกมติดต่อกันแล้วครับเสมอ2แพ้5ในเกมนี้ครับลองกำลังมั่นใจมากขึ้นหลังจากชนะ3จาก4เกมหลังสุดในบ้านเล่น ซึ่งชนะมา 2 เกมติดต้องการ 3 แต้มเพื่อในพื้นที่ยุโรปคีแมนอย่างเวเลเชสกับฟอริยงโซโกตาครับน่าจะสร้างความอันตรายขณะที่แรงเนี่ยหลังพิงฝาแล้วครับต้องการแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้นแต่ฟอร์มโดยรวมเริ่มแย่สุดขีดครับโดยเฉพาะเกมเยือนไม่มีคะแนนติดมือเลยครับเกมนี้ขาดผู้เล่นติดโทษบาดเจ็บหลายรายครับคาดว่าร้องเนี่ยจะพูดพร้อมกันดูพร้อมกันว่าจะเล่นในบ้านเป็นฝ่ายครองเกมมากบุกเข้าใส่ตามไซแนวรับอ่อนยวบทีมเยือนนะครับก็แยกครับร้องชนะแรง2-0ครับฟันธงกันต่อรองครับโอเคสการวิเคราะห์บอลในข้อจากวันนี้ครับหากใครชอบเพิ่มกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นใจผู้ผมการวิเคราะห์บอลในข้อจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม